ผมโจฮักนะสารคามอาจารย์สุชาติ และก็คนสัญจร Channel นะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มีความที่แปลกๆนะครับ แต่ว่า
พา พาทีมเข้าป่าหาสมุนไพร
อ่านะครับ เข้าป่าหาสมุนไพรแต่ว่า
เขาเขาไล่ออกจากเมือง
เขาไล่ออกจากเมืองทีนี้เราก็เข้าป่ากันดู
โควิดโค โควิดก็ต้องเข้าป่า
นะครับ
ต้องบอกว่าหนีโควิด
เราก็จะมาดูกันว่าสมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงนี้เป็นสมุนไพรในการบำรุงกำลังนะครับบำรุงร่างกายแก้อาการปวดเมื่อย และนะครับเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้ของท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ ว่าถ้ากินก็ปวดหิวก็ปวด อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน แต่ต่อไปในอนาคตอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ก็ได้ท่านผู้ชม สมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงนี้ก็คือเถาเวียนซ้ายเขามีลักษณะก็คือเวเวลาเขาเกาะต้นไม้เนี่ยท่านผู้ชมคดเคี้ยวตามต้นไม้เนี่ยมันจะเวียนซ้ายตลอด ท่านผู้ชมมาดูว่าความแปลกใหม่เป็นอย่างไรนะครับ อ่าท่านผู้ชมดูนะ อันนี้ก็คือตรงเง่าเขานะครับ อ่าตรงเง่านะท่านผู้ชม อันนี้ตรงเง่าอันนี้เปลือกนี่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 เราถ่ายให้ท่านผู้ชมรับชมกันก่อนนะอาจารย์เนาะ อ่าเนี่ยมันจะเป็นเมือกๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทราบไหมเนี่ยอันนี้ด้านซ้ายเรานะ มันก็จะไปซ้ายตลอดนะครับ ซ้ายตลอดมันจะมันจะคด คือคือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ลำต้นเลยนะครับ มัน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 พอตั้งหลักได้มันก็จะเกี่ยวต้นไม้เนี้ยนะครับ มัดตามต้นไม้เป็นซ้ายตลอด เถาเวียนซ้ายนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าอ่า
ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร
ใช่ครับแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดแผลคือคือคือถ้าแผลมันมีอยู่แล้วอาจารย์มันก็จะสมานแผลไปอีกด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นต้นไม้ที่แปลกที่โจยังไม่เคยลงเลยนะครับ
ใช่ ครับใช่ครับ
ว่าลงลงในคลิปวิดีโอของ YouTube เลยนะครับ วันนี้ก็คือว่าได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สุชาตินะครับ แล้วก็ส่วนคนสัญจรอยู่ทางด้านโน้นนะท่านผู้ชมเถาเวียนซ้ายอาจารย์ไออาจารย์มาดูอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเขาได้เง่าเขาอยู่ทางด้านนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็จะสไลด์ขึ้นไปเรื่อยแทนที่มันจะไปขวามันไม่ไป
ใช่ ไปซ้าย
มันไปซ้ายตลอด
ครับ
นะครับอันนี้เถาเวียนซ้ายนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมรับชมกันว่าหน้าฝนเนี่ยผมก็จะมาถ่ายใบว่าเขาเป็นอย่างไร
แต่วิธีการใช้คือใช้เปลือก
แต่วิธีการใช้ก็คือนะท่านผู้ชมก็คือเราเปลือกเนี่ยเอาเอามาดูอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับนี่เปลือกนี่เป็นเมือก
เอ่อมันมีแต่มันมีแต่เมือกอย่างเงี้ยครับมันมันมันฉีกขาดง่ายนะ
ครับแต่แต่ถ้า
อาจารย์มันฉีกขาดง่าย
แต่ถ้าแห้งแล้วเนื้อแข็งครับ
อืมถ้าแห้งแล้วก็จะเนื้อแข็งอันนี้อันนี้คือมันเปียกมันก็มีน้ำฉ่ำนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถามว่าลื่นๆไหมผมจะชิมให้ท่านผู้ชมเลยรับชมกันว่า
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเขาเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้โจก็มาเที่ยวด้วยมามาดูคือเขาไล่ออกจากเมืองอ่ะท่านผู้ชมนะหลังจากที่ปกป้องกระดอมานาน มันฝาดไม่เยอะครับ
ครับ
มันก็เหมือนใบเอ่อมัน
ก็ ฝาดคือสมานแผล
ใช่ใช่มันฝาดไม่เยอะแต่มันแต่มันมีเมือกด้วยสิเนี่ยอาจารย์
ครับใช่
แปลว่าเมือกเนี่ยมันทำให้
ช่วยระบาย
กับความฝาดเนี่ย มันก็จะช่วยระบายไม่ไม่ให้หนืด
ครับ ช่วยขับถ่าย
ไม่ให้ลำไส้มันหนืด แล้วก็มีการสมานแผลได้ดีนะครับเถาเวียนซ้ายท่านผู้ชมดูดิ
ใช่
มันก็จะมีความแตกต่างกันแบบว่ามันเวียนไปอย่างเงี้ย มันมันมันมาด้านซ้ายตลอดแล้วมันก็อาจารย์ในป่านี้น่าจะเยอะนะ
เพราะมีหลายต้นครับ
เออมีหลายต้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกว่า ต้นอื่นๆมันจะเวียนซ้ายหรือเวียนขวา
ก็เถาเวียนซ้ายนี่ต้องต้องดูการแตกต่างเถาเวียนซ้ายกับเครือเขาน้ำเนี่ยคนละอย่าง ถ้าเถาเวียนถ้าเถาเวียนซ้ายเนี่ยจะมีแก่นแต่เหมือนกันนะครับ
นะฮะ
ถ้ามีแก่น
อันนี้ก็คือถ้าเราตัดนี้มันจะมีแก่น
ใช่ครับใช่ฮะ
อาจารย์ดูแก่นของเขาดิ
ครับนี่ฮะแก่น
อันนี้อันนี้แก่นแข็งมากนะครับอันนี้แก่นแข็งมาก
แต่ถ้าเครือเขาน้ำนี่เรากิน
แปลว่านี้โดนคนตัดไปแล้วเนี่ย
ครับใช่ครับ
โดนคนตัดไปแล้วก็นี้
เป็นคนตัดเอาไปเข้ายาเขาเอาไปเข้ายา
หลายปีแล้วเนี่ยอาจารย์เขาเขาไม่ได้มา
ก็ หมอยาโบราณนะเขาก็ตัดไป
อาจารย์ไอไอไอท่อนนี้
ประ
สิบปีได้ยังเนี่ย
ประมาณสิบปีครับสิบกว่าครับเพราะว่า
สิบกว่าเนาะ
เพราะคนรอรอยเขาตัด
ดูสิ เป็นแขนผมเลยนะครับ
ใช่ แต่ต้นใหญ่จริงๆเท่าเท่าเท่าเอวคนก็มีครับ
อืมเถาเวียนซ้าย
ถ้าที่สมถ้าที่สมบูรณ์
คือพูดง่ายๆว่าถ้าหากท่านใดนะครับที่เป็นโรคกระเพาะแม้แต่นะครับกระเพาะเป็นแผลแม้แต่มะเร็งลำไส้เราก็จะใช้ส่วนของสมุนไพรที่เป็นเปลือกเนี่ย
ใช่ ครับ
ไปในการช่วยเข้ากับสมุนไพรตัวอื่น
แต่ไปต้มดื่ม
ด้วยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
แต่ว่าอันนี้วันนี้โจมาแนะนำนะครับโจมาแนะนำว่าเป็นอย่างไรคือคือชิมก่อนถ้าผมตายก็ตายก่อนท่านผู้ชม
<laughs>
นี่ไม่ตายอยู่กับอาจารย์สุชาติไม่ตาย
ไม่ไม่ ครับไม่ครับครับไม่มี
อืม
ครับช่วยสมานแผลนะครับ
อาจารย์มันเมือกนะ
ใช่ครับแล้ว
มันเมือกมันลื่นๆ
ทำให้ทำให้ถ่ายดีครับคนที่ไม่ค่อยถ่ายสามารถเอาไปต้มดื่มทานได้ก็ใช้ประมาณครั้งละ
ทีนี้
ครั้งละหนึ่งฝ่ามือน้ำหนึ่งลิตร
ทีนี้ผมถามอาจารย์อยู่อย่างหนึ่งว่าเถาอันเนี้ยคืออย่างอย่างอย่างเราถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดก็สามารถ
ได้ครับ
ช่วยได้นะเนี่ย
ถ่ายมูกเลือดหรือว่าคนที่ผิดสารกันบูดก็สามารถทานได้เอาไปต้มทาน
เออ อืมเถาเวียนซ้าย
ก็เป็น
แต่ว่าสี
สรรพคุณก็พอๆกับ
เนี่ยแน่อาจารย์เห็นไหมเห็นไหม
ฮะฮะใช่
อาจารย์มาดูดูดูนิ้วผมแล้วกันอาจารย์มาดูใกล้ๆเวลาผมจะจับนะเห็นไหม
เดี๋ยว ครับ จะลื่นเลย
มันลื่นนะครับท่านผู้ชม
แต่เวลาแห้งแล้วเนื้อก็จะแดง
แปล เออแปลว่าสมานแผลได้ดีนะเนี่ย
ใช่ครับ
สมานแผลในลำไส้ได้ดีมาก
นี่ลักษณะเกล็ดเปลือกนะครับดูนะครับ
นี่นี่อาจารย์ใช้อยู่ในตำรับ ในการรักษากระเพาะด้วยใช่ไหม
ไอ้ยา ครับยาแก้กระเพาะครับ
มะเร็งลำไส้ด้วย
ใช่ครับแก้ปวดท้องครับ
อืม เอาท่านผู้ชมก็คือว่าคลิปนี้นะครับก็คือว่ายกความดีให้อาจารย์สุชาติด้วยเพราะว่าอาจารย์สุชาติได้พาโจมาเห็นเถาเวียนซ้ายว่าพี่โจอยากดูไหมเป็นอย่างไรก็เลย ตัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่ามันเป็นยังไงนะผมก็ได้มาสัมผัสนะครับเพราะว่าการสัมผัสเนี่ยเป็นการที่ลงรายละเอียดนะครับผม ทีนี้เวลาเราใช้อาจารย์เราจะใช้สมมติว่าเราใช้เดี่ยวๆได้ไหม
ได้ครับประมาณหนึ่งฝ่ามือครับฝ่ามือเราเนี่ยครับ
อันนี้เราจะต้องมีคำถามกันนะท่านผู้ชมว่า
ใช่ประมาณหนึ่งฝ่ามือ
ประมาณหนึ่งฝ่ามือ
ครับ
ประมาณหนึ่งฝ่ามือมันน่าจะชั่งได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ
ไม่
กรัมได้ไหม
ประมาณนี้ครับถ้าถ้าสดนะ
ประมาณนี้
ถ้าแห้งก็ประมาณห้ากรัมถ้าสดก็ประมาณสี่สิบกรัมประมาณนี้ครับ
ถ้าสดก็คือสี่สิบกรัม
ใช่ครับใช่
ก็คือเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในช่วงสามสิบกรัมได้
ครับประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ
หนึ่งฝ่ามือ
แล้วก็น้ำหนึ่งลิตรใบเตยสามใบต้มพอเดือด
นะครับน้ำหนึ่งลิตร เอาใส่ใบเตยได้ไหมอาจารย์
ใส่ใบเตยได้ครับ
ใส่ใบเตยได้เพราะว่าใบเตยมันยาเย็นอยู่แล้วเนาะ
ใบเตย ใบเตยสามใบครับ
ใบเตยสามใบ
แล้วก็ดื่มดื่มดื่มเช้ากลางวันเย็นพอนะครับแค่วันเดียวพอครับหายเลยครับ
วันเดียวหายเลย
หายเลยครับหาย
อ๋อ
เถาเวียนซ้าย
โอเคโอเค
ครับ
ถ้าเป็นโรคกระเพาะท่านผู้ชมก็คือว่าคนที่กินก็ปวดหิวก็ปวดเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ทรมานมากนะครับ
ครับ
แล้วก็คือเป็นแผลในลำไส้นั่นแหละอาจารย์แผลในลำไส้นี้มันทำให้เป็นกรดในกระเพาะด้วยนะ
ครับ ทรมานมากเวลาเราถ่ายแข็งเนี่ยเราจะทุกข์ทรมานมากเลยครับ
แต่นี้อาจารย์จะให้กินแค่วันเดียว
วันเดียวครับ เช้าวันเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ
ท่านผู้ชมฟังนะ อาจารย์สุชาติเนี่ยท่านเป็นหมอยาที่เก่งที่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นทรัพยากรบุคคลนะครับที่เก่งมากๆนะครับวันนี้โจก็ได้นะครับกับท่านก็ได้มาเดินป่า
วันเดียว
กินแค่วันเดียวท่านผู้ชมเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะครับกระเพาะเป็นแผลนะครับจะต้องไม่ทรมานอีกต่อไปนะครับ
ครับ ถ่ายบิดมูกเลือดถ่าย
ด้วย ถ่ายบิดถ่ายเป็นมูกเป็นเลือด
มูกเลือด ถ่ายทรมานพวกนี้ครับได้หมดเลย
ถ่ายทรมานเพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรเถา เวียนซ้าย ไม่รู้ว่าจะมีในตำราหรือเปล่าแต่ว่าในตำราแพทย์อ่าคือ
แพทย์โบราณ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้กันที่มาเนิ่นนานนะครับพ่อโจก็เป็นหลาน
แพทย์โบราณหมอโบราณ
หมอยาอยู่ด้วยแต่ว่าเราอย่างน้อยๆเรามาได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับอย่างน้อยๆก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เถาเวียนซ้าย ดูสิมันขึ้นต้นไม้ไปเลย ขึ้นต้นไม้ไปเลยแต่หน้าฝนโจจะมากับอาจารย์ชาติอีกนะครับผม จะมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราตามไปดูว่า ต้นอื่นๆเขาจะเวียนซ้ายหรือไม่นะครับผม
โอเค
เราก็มาต่อกันนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเถาเวียนซ้ายนะครับวันนี้ก็คือว่าในป่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสมุนไพรอีกมากมายหลายชนิดแต่เถาเวียนซ้ายวันนี้โจขอเสนอแนะนะครับ และก็เถาชนิดนี้นะครับเถาเวียนซ้ายเนี่ย ถ้าอายุเกินประมาณยี่สิบปีขึ้นไปเขาก็จะตายท่านผู้ชมเรามาดูว่าจริงไหมนะครับ อ่าท่านผู้ชมมาดูซิเนี่ยเถา เนี่ยครับ ก็ก็ดูเถาเนี่ยมันก็จะเวียนซ้ายนะครับมันก็จะกอดต้นไม้ ขึ้นด้านซ้ายนะครับแล้วก็เวียนมานะครับแล้วก็อันนี้ส่วนที่เขาเน่าเขาตายไปแล้ว นะ โดนปลวกกินไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ เห็นมือผมไหม อ่ามันจะเวียนขึ้นไป แต่เง่าเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอามาดูเง่าเขาที่นิดนึง นะครับ เง่าเขาอยู่ซ้ายนะครับสู่ด้านซ้ายตลอดแล้วเขาจะเวียนเกี้ยวไปอ่ามาลอดนี้นะครับ แล้วก็ลอดนู่นไปนู่นเลยนะครับ นี่แหละท่านผู้ชม ถ้าอายุเขาเกิน ยี่สิบ ปีนะครับ แปลว่า ก็เดทนะครับ ก็คือตายนะครับผม โอ้เถาใหญ่เหมือนกันเนาะอาจารย์ชาติเนาะ เถานี่ตายไปแล้ว แต่อาจารย์ชาติครับ ผมอยากรู้เรื่องหนึ่งกับอาจารย์ชาตินะครับ วันนี้พอจะเป็นความรู้ได้ไหม
ครับ
ส่วนมากเถาตัวนี้ตายแล้ว ถ้าเง่าเขาตายมันก็ตายไปเลยใช่ไหม
ตายเลยครับตายหมดเลย
คือจะไม่มีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาอีกนะ
ใช่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเอาละเราก็รู้พอกันนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้ความรู้นะครับ กับเถาเวียนซ้ายแก้นะครับ เกี่ยวกับกระเพาะลำไส้เป็นแผลนะครับ โรคกระเพาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า อ่าเขาก็เรียกว่าอะไรอะครับอ่ากระเพาะเป็นแผล
ฤทธิ์ดวงทวาร
อ่ามีแผลในกระเพาะมีเลือดออกนะครับ มีน้ำเมือกออกนะครับ แล้วก็เขาจะตัวเนี้ยถ้าเรากินเข้าไปนะครับ มันก็จะไปเคลือบได้อย่างดี เพราะว่าเขามีเมือกที่อ่าเป็นลื่นๆนะครับ ตายไปแล้ว โอเคครับ เถาเวียนซ้าย
เถาภูช้าง
เถาภูช้าง
ใช่อยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่มีใบนะแต่มันคือหน้าแล้งก็จะ
ไอ้ไอ้นี่เถาเวียนซ้ายเหรอ
ใช่อันนี้เถาเวียนซ้าย
อื
แล้วใช้ประโยชน์ได้ไหมเนี่ยไอ้ไอ้ครีม
ม
เนี่ยเดี๋ยวพูด
สรรพคุณเป็นยังไงอาจารย์
พูดทีละขั้นตอนอันนี้คือเอาไปต้มต้มกับเพชรสังฆาต
อืม
ไอ้เถาเวียนซ้ายก็ประมาณ ประมาณ ประมาณนี้ครับประมาณสามเส้น
นี่ไงเถาภูช้างที่มันแห้งไปแล้ว
ครับใช่นี่เถาเถาภูช้างใช่
เถาภูช้าง
อืม
เถาภูช้างเราก็ใช้ประมาณสามเส้นก็ประมาณคืบหนึ่งสามเส้น
คืบหนึ่งเนาะสามเส้น
มันจะมีมันจะมีรสขมไปต้มกับไอ้ ไอ้เพชรสังฆาต
เพชรสังฆาต
ใช่น้ำประมาณ
อืม
ลิตรครึ่ง
แก้โรค
ป้องกันป้องกันมะเร็งลำไส้และป้องกันริดสีดวงทวารตัวนี้ครับเถาภูช้างแต่ว่าถ้าถ้าที่สมบูรณ์แล้วเขาจะเถาเท่าแขนเนี่ยนะเขาจะกินกับต้นไม้ขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่รากเขาจะลงพื้นแต่ว่าเขาจะดูดน้ำเลี้ยงตามต้นไม้ขึ้นไป
อ๋อ อืม โอ้ ใช่มันเป็น
แล้วก็พวกนี้ใช่ป้องกันพวกโรคมะเร็งลำไส้พวก
อ่าฮะ
ริดสีดวงลำไส้แล้วก็ ไอ้ป้องกันไอ้พวกแผลกระเพาะอาหารพวกนี้ครับ
อืม
เดี๋ยวทำทำเป็นใต้เดี๋ยวโยกอย่างเดี๋ยวใจให้นะ
อืม
เดี๋ยวทำเป็นใต้เดี๋ยวก็มาพูดกันอีกอีกคลิปหนึ่งตรงนี้เราพูดถึงไอ้นี่ก่อนเถาภูช้างแต่วันนี้เราไม่มีใบให้ดู
เถาภูช้างเถาเล็กๆนี่เนาะ
ใช่ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเถาเขาใหญ่มากนะใบใบก็จะ
อืม
อืม
ใบคล้ายๆกับพวกพลูด่างใบจะเป็นด่าง
อ๋อตระกูลเดียวกันกับพลู
ใช่จะพู
ที่เราเคยไปถ่ายกันนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
แต่ตัวนี้ป่าเขาไม่สมบูรณ์เขาหน้าแล้ง
ใช่มันหน้าแล้งด้วยแหละ
เขาจะเหมือนตีนตะขาบจับไปเราดูดน้ำเลี้ยงต้นไม้ขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ
<laughs> อืม
ภูช้าง
นี่เขาจะเกาะขึ้นไปนะ
ตอนนี้ ใบร่วงแล้ว โอเค
ใบร่วง
โอเคครับ
อืม โอเคเดี๋ยวจะดูกันเรื่อยๆนะครับ